ทางที่เดินจะไกลแสนไกล แม้ว่าจะต้องเจอขวากน้ำเท่าไร ไม่พอจะทำให้ใจหยุดฝัน
นะคนทวายเป็นคนทวายไม่ใช่คนพม่า ซึ่งก็มีลักษณะความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่แบบรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆกันหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ของพม่าที่เขาก็ไม่ได้มีความสามัคคีปรองดองอะไรกันมากนักนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเจ้าเมืองท้องถิ่นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีปัญหากับทาง พวกอังวะพระเจ้าประดุงพวกนี้นะคะก็เลยเข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารรัชกาลที่1เนี่ยปัญหามันยุ่งนัวเนียกันอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถูกอพยพเข้ามา แล้วรัชกาลที่1ท่านก็เลย พระราชทานที่นะคะก็คืออยู่บริเวณใต้นะใต้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะบริเวณนั้นอ่ะปัจจุบันคือเขตยานนาวาถนนตกยานนาวาแถบนั้นนะคะเมื่อก่อนเรียกว่าบ้านคอกควายนะก็มีกลุ่มหลายกลุ่มแหละค่ะที่แบบเข้ามาอยู่ตรงนั้นนะแล้วแต่ว่ากลุ่มทวายเนี่ยคือเป็นกลุ่มใหญ่นะโดยที่มีเจ้าเมืองทวายเนี่ยก็อพยพมาด้วยนะคะแล้วก็ตั้งหลักปักฐานอยู่เป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยแล้วก็เลยเรียกว่า จากบ้านคอกควายก็เรียกว่าบ้านทวายเอาเข้าจริงแล้วคนทวายคนพม่าเขาก็ไม่ถูกกัน มันก็เลยมีปัญหาเรื่องของวัดดอนพม่าวัดดอนทวายที่ว่า กลายเป็นย่านที่เป็น แออัดทุกวันนี้มีการบุกรุกอะไรต่ออะไรนะคะก็คนทวายก็เลยค่อยๆลดน้อยเหลือนิดเดียวนิดเดียว